Call is now being recorded.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องการอ่านบทอาขยาน ตัวชี้วัดท 5.1 ป 4/4 ท่องบทอาขยานตามที่กำหนด และบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจ ก่อนอื่นนั้นเราจะไปดูวิธีการก่อนที่เราจะอ่านคำประพันธ์นั้นๆนะคะ การอ่านคำประพันธ์ประเภทร้อยแก้ว เราจะต้องเตรียมยังไงก่อนมาดูกันเลยนะคะ 1. รู้จักแบ่งจังหวะการอ่านตามลักษณะคำประพันธ์ 2. อ่านออกตามลักษณะคำประพันธ์นั้นๆ 3. อ่านออกเสียงให้ไพเราะทั้งแบบธรรมดาและแบบทำนองเสนาะ คุณครูจะสอนนักเรียนนะคะอยู่สองเรื่องคือเรื่องปากเป็นเอก เลขเป็นโทหนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา กับเรื่องพฤษภกาสรนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนั้นเราได้อ่านไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะมาเน้นย้ำเรื่องการอ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ ตอนนี้คุณครูจะอ่านแบบธรรมดาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนก่อนว่า เราจะแบ่งวรรคตอนคำในแต่ละวรรคนั้นตรงไหนนะคะ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาฉาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวี่ยไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับลับร่างหนี ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน ตัวอย่างที่คุณครูอ่านไปนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบธรรมดา ต่อไปคุณครูมีตัวอย่างอ่านเป็นทำนองเสนาะให้นักเรียนได้เป็นตัวอย่างนะคะ ไปดูเลยค่ะ
การอ่านทำนองเสนาะ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ท่านผู้หญิงสมโรจน์ สวัสดิกุล ณ อยุธยา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตน พ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณ ท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรี วิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามโยกชีพยับ ลับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน
ต่อไปคุณครูมีตัวอย่างของ น้องนักเรียนนะคะ ที่อ่านทำนองเสนาะบทนี้พร้อมกัน นักเรียนสังเกตดูการจับหนังสือเวลาอ่านหนังสือนะคะ ว่าลักษณะการจับหนังสือในการอ่านนั้น ทำยังไงมันถึงถูกต้องนะคะ
คนเชื่อ
นักเรียน ดูลักษณะการจับหนังสือนะคะ
วิชา จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นหลักฐานเถิดตนคนลำเค็ญ เลขเป็นโท ราณท่านสั่งสอน เลขสังวรที่เอาไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด็กมีหนักหนา รู้ค่าคน หนังสือเป็นตรีวิชา ปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยักษ์ลับล่ามี ที่สูญแพ้ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน
นักเรียนเห็นตัวอย่างแล้วนะคะ ได้เห็นตัวอย่างการจับหนังสือเวลาอ่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เวลานักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนควรจะมีวิธีการจับหนังสือนะเหมือนตัวอย่าง เพื่อนๆในห้องตัวอย่างที่คุณครูให้ดูนะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่เราได้จากบทร้อยกรองนี้นะเราได้ ประโยชน์อะไรบ้างนะมาดูข้อ1การพูดหากพูดดีพูดเป็นก็มีแต่คนเชื่อถือนะคะ ดังตรงวรรคที่ว่าปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อใช่ไหมคะ ต่อไป 2. การคิดคำนวณทำให้เรานั้นรู้ทันคนนะคะไม่โดนหลอกโดนโกง 3. การศึกษาเล่าเรียนทำให้มีความรู้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนได้ 4. ความชั่วความดีที่เรากระทำนั้นจะติดตัวเราไปจนวันตาย นะคะตัวอย่างข้อคิดนะคะอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะก็คือหากว่าเราพูดดีนะการพูดเนี่ยหากพูดดีพูดเป็นก็จะมีแต่คนเชื่อถือนักเรียนอย่าลืมเอาประโยชน์หรือข้อคิดจากที่เราได้ในเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่าง นะคะการอ่าน ทำนองเสนาะเรื่องพฤษภกาสรนะคะก่อนอื่นนั้นคุณครูมีเพลงนี้ให้นักเรียนได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะคะ
พฤษภกาสรอีกุญชร
พฤษภมีความหมายว่าวัว
อันปลดปลง
กาสรหมายถึงควาย
โท ทน เสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้น ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา โคกระบือตายเหลือเขา ช่างสารเล่าตายเหลืองา เหล่ามนุษย์สิ้นชีวาเพียงชั่วดี ที่นิรันดร์ พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้น ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา
ต่อไป คุณครูมีตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างการอ่านแบบทำนองเสนาะนะคะ
การอ่านทำนองเสนาะ พฤษภกาสร สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระประมานุชิตชิโนรส พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา
นักเรียนได้ฟังจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้ที่เราได้จากเรื่องพฤษภกาสรนี้นะคะ พฤษภมีความหมายว่าวัว กาสรหมายถึงควาย กุญชร ช้าง เสน่ง เขา โท สอง ทน ทันตะ หมายถึงฟันหรือว่างานะคะ ทีนี้ในความหมายนะคะ หมายความว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเมื่อตายไปแล้วนะยังเหลือเขาหนังและงาไว้ใช้ประโยชน์ ส่วนมนุษย์เรานั้นเมื่อยามสิ้นชีพก็หมายถึงได้ตายไปนะคะมอดไหม้มลายนะคะทั้งเนื้อแล้วก็หนัง เหลือทิ้งไว้เพียงแต่คุณงามความดีเท่านั้นไว้ให้คนกล่าวถึงนะคะ เพราะฉะนั้นท้ายนี้เราก็ควรจะเลือกว่าเราควรทำความดีหรือความชั่วนะคะ เราอยากให้คนที่อยู่ข้างหลังนั้นกล่าวถึงคุณงามความดีของเรา เราก็ต้องทำความดีนะคะ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้มุ่งสอนให้เรานั้นทำความดีนั่นเองนะคะ ท้ายบทเรียนนี้คุณครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียนทำนะคะ 1. ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาหน้า 122 ถึง 123 ข้อ 4 ถึงข้อ 6 2. ให้นักเรียนเลือกท่องบทอาขยานที่เรียนมาเนี่ยเราเรียนมา2เรื่อง ให้นักเรียนเลือก1เรื่องนะคะ ให้นักเรียนท่องเป็นแบบทำนองเสนาะนะคะ ให้ไพเราะแล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูมา1เรื่องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะพบกันต่อไปในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ